อ่ะเอาเริ่มเริ่มเลย
ครับผมสวัสดีครับสิบหมื่นครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงครับผ่านกระบวนการการชั่งน้ำหนักแล้ว
ก็โล่งใจไปครับชั่งน้ำหนักผ่านแล้ว
ชั่งได้กี่ปอนด์ครับ
ร้อยสี่สี่จุดสี่ครับ
โอ้โหเรียกว่าแหมร่างกายดีมากๆเลยความพร้อมตอนนี้เป็นไงบ้างครับสภาพจิตใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เต็มที่เลยนะฮะ
เต็มที่เลยครับ
พูดถึงรูปเกมที่จะออกมาพรุ่งนี้นายประเมินไว้ตอนนี้นี่คิดว่ารูปเกมมันจะออกมาประมาณไหนครับ
ก็ดูจังหวะก่อนครับว่าเขาจะมายังไง เพราะว่าเขามาบวกอยู่แล้วก็ต้องป้องกันตัวดีแล้วก็หาจังหวะที่ตอบโต้เขาครับ
เต็มเลย
แต่พูดถึงนี่น้ำหนักนี่พิกัดนี้เป็นไงครับ
ถือว่าสบายถ้าสบายไหมก็ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ เพราะว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้วิ่งรถเพิ่งมาวิ่งรถเมื่อตอนเช้า
อือฮึอือฮึ
เมื่อวานนี้ไปหาหมอไปหาอะไรมาครับ
ถามนิดนึงครับ ถ้าเทียบกับไฟต์ก่อนเนี่ยเทียบกับไฟต์ก่อนนะฮะเป็นไงครับร่างกายเป็นไงมั่ง
อันนี้ดีกว่าเยอะ เยอะ
ใช้คำว่าเยอะได้เลยใช่ไหมครับ
เยอะเยอะเยอะเลยครับ
ถ้างั้นเกมในวันพรุ่งนี้จะเป็นไงครับ
ก็น่าจะสนุกครับสนุกก็รอดูอาวุธเขาว่าจะเป็นไงถ้าเกิดเราทวนอาวุธเขาได้ก็น่าจะน่าจะแลกแน่นอนครับ
อือฮึ อือฮึถามนิดนึงครับ เรายังกังวลใจอะไรเกี่ยวกับตัวคู่ต่อสู้ของเราคือไทสันหรือเปล่าครับ
ไม่กังวลครับเพราะน้องเขามาเต็มที่อยู่แล้ว ผมว่าเต็มที่อยู่แล้ว
อือฮึอืมอ่ะสุดท้ายนี้ครับสุดท้ายนี้ครับ
ครับผม
มีอะไรจะฝากบอกถึงแฟนๆมวยที่รอเชียร์โค้ชนายในวันพรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนนะที่รอเชียร์ผมหรือรอเชียร์เพื่อนๆที่จะต่อยในวันพรุ่งนี้นะก็เต็มที่แน่นอนผมตั้งใจเต็มร้อยแน่นอนครับผม
โอเคครับผมขอให้โชคดีครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ